ไม่ว่าน้องจะอยู่ส่วนไหนของโลก ขอให้น้องเจอแต่เรื่องราวดีๆ และมีความสุขนะครับ อย่าลืมหาของกินอร่อยๆ ขอบคุณที่เป็นความสุขให้กับพวกเรา น้องอนุญาตให้ตัวเองมีความสุขได้เลยนะครับ พวกเราอนุมัติ ยินดีต้อนรับกลับบ้านนะ sansern นักข่าวมือถือ กรณี BamBam คนเก่งของพวกเรากลับบ้านแล้ว เดินทางมาประเทศไทยเพื่อเจอแฟนๆ ในงาน showcase tour ที่จะจัดขึ้นที่ขอนแก่นและเชียงใหม่ น้องมาในชุดดำมัดจุกอย่างเท่ ใครเล่าจะหล่อเท่าพี่กันอีก หล่อมากมาพร้อมกับพี่กาดคนเดิม ระหว่างเนี้ยก็ฟังเพลงเพราะๆของน้องแบมไปก่อน ระหว่างรอน้องแบมคนเก่ง เพลงของน้องอ่ะช่วยชุบชีวิตพี่ทุกวัน ขอบคุณแบมมากๆเลย ขอให้เดือนตุลาคมเนี้ยน้องแบมยิ้มกว้างกว่าทุกคน หวังว่าจะได้ทำสิ่งที่ตัวเองชอบเยอะๆ และถูกรายล้อมด้วยผู้คนที่รักแบมจริงๆ ยังคงเป็นห่วงเสมอ มีคำถามที่ยังอยากถามซ้ำๆว่าเหนื่อยมากไหม ถ้ารู้ว่าช่วยอะไรเธอได้ก็ให้บอกฉัน ทุกคนน่ะเขารออยู่ตรงนี้ไม่ไปไหนนะ ขอร้องล่ะ แค่อย่าเสียใจคนเดียวก็พอ sansern นักข่าวมือถือ